สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ ปลาส้ม แจ่วปลาร้าแจ่วบองมีทั้งสุกและดิบค่ะ นี่เลย หมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ส้มหมูแบบต่อนค่ะ ของแซ่บอีสานบายน้องนุช อืมแซ่บอืมแซ่บปลาร้าบองเป็นสูตรแบบ อีสานแท้ๆนะคะ มีคือมีแบบว่ากลิ่นหอมแบบ ข่าใบมะกรูดแบบชัดเจน นี่สุก นี่ดิบ อืมกระปุกละร้อย ได้หลายบ่หลายเบิ่งเอา เต็มมูยูชัดเจน อืมส้มหมูต่อนซื้อมาทั้งร้านเนี่ย ครบสองร้อยบาท ส่งฟรีเลยผสมกับของเขาเองนะ คือซื้อร้านเดียวก็คือครบหมดเลย จะไปกินอะไรล่ะปลาส้มเหรอ เนื้อแดดเดียวบะเป็นเป็นส้มหมูแบบเป็นชิ้นๆต้นๆอ่ะกับมี่อืมอืมกิโลละร้อยห้าสิบบาท ได้สามตัวสมดีดีบ่คาวบ่ต้องไปย้านว่ามันมีอั่นก้าง เพราะว่าเขาบังเรียบร้อยแล้ว บังก้างน้อยออก เป็นปลาตะเพียนแซ่บๆอืมเด้อคุ้มอืมใส่เข้าไปใส่บักพริกบักหยังปลาส้มมันต้องใส่แบบจั่งซี้เด้มันค่อยแซ่บนะอืมส้มหมูแบบเป็นตอนส้มหอมอยู่กินกับแจ่วเข้ากันดีดีแจ่วเขาบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ เป็นแบบโบราณเลยแหละ โบราณบ้านเรา ปลาร้าเขาก็สับเอง จกมาจากไหเขาเอง เขาเฮ็ดเองค่ะ เขาทำเองหมดเลย ถ้าใครเคยได้กินปลาส้ม เอ้ยไม่ใช่ปลาจ่อมนะ ที่เราเคยรีวิวไปหลายๆครั้งอะ มาจากร้านนี้เลยค่ะ แซ่บอีสานบายน้องนุช อืม แซ่บ ร้านเขาเดอะเบสหมดทุกอย่างเลย บอกก่อนเลย ซื้ออีหยังได้ในร้านเขานะ ครบสองร้อยส่งฟรี มันมีแต่ส้มปลาน้อยตัวนี้นี่ ส้มปลาน้อยเขาแซ่บประจำอ่ะ ผสมบ่มีใส่ดินประสิวไปหยังเด้อจ้ะ มักแบบธรรมศาสตร์ สูตรเขาเอง แซ่บ แจ่วปลาแดกก็แซ่บแซ่บ สุกก็แซ่บ ดิบก็แซ่บ มักทั้งดิบทั้งสุก บักสมหม้อ บักสมหม้อกับแจ่วปลาแดกเข้ากันดีดีไหม ใส่เขา เป็นบรรยากาศแบบ <coughs> กินบักสมหม้อมีข้าวมีแจ่วปลาแดก ไปเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย ท่งไร่ท่งนา หมักสมล้มพร้อม เข้ากันเดียว ปลาส้มต่อน กระปุกละห้าสิบเก้านึง บ่แพง เนื้อแดดเดียวกับแพ็คละเจ็ดสิบเก้าบาท เดี๋ยวจะถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ทอดใส่อัน ทอดใส่เครื่องหลายๆแซ่บๆนะ ใส่เข้าไปบักพริกบักโต อืม อืม ชอบไปเลย ทอดผสมนี่เครื่องหลายๆนะมันแสบเด้ แสบโลด แสบซุอย่างอีหลีของเรานะส้มปลาน้อยเราเด้ออู้ยผู้ใดได้ไปกิน อืม หลายคนต้องเคยลอง จริง ส้มปลาน้อย แซ่บอีสานหน่อยหน่อยน้องนุ่นอ่ะ แจ่วปลาแดกแจ่วบองคือแบบว่าเข้าใจเข้ามา feel บ้านๆหรอปะ แบบบ้านๆเลยผู้ใดแบบแบบแบบบ้านๆอ่ะอืม ของเราเลย นี่คือแจ่วบองแท้เลยล่ะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย อืม ปลาแดกซับเองแบบบ่มีคาว ส้มหมูต่อนแซ่บๆส้มหมูตอนหมูเนี่ย ใบมะกรูด อ้วนก็ย้าน แต่ก็ย้านบ่ได้กินมากกว่ามันมีแต่แนวแซ่บๆ คัก เดี๋ยวจะถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะ ส้มผัก แซ่บ ผสมแล้วแซ่บๆนะ สมพอดีเป๊ะ สมพอดีนัว ของเราสิมีข้าวยัดใส่ในท้อง อืมเป็นสูตรของเขาดอก อืม กิโลหนึ่งได้ตั้งสามตัว อืมแซ่บเนี่ย อ่า แซ่บจนบ่ลืมหูลืมตา เนื้อหมูเขาอืม แซ่บๆมันเนี่ย อืมไม่เหนียวเลย อืม อืม อื สูตรบ้านๆ แซ่บหลายจนลืมกินผัก อืม แซ่บทุกอย่าง ซื้อปลาร้าบองก็ได้ เนื้อแดดเดียวบ่ ก็มี หมูส้มต่อนมี อืมปลาส้ม มี ปลาจ่อม มี <laughs> มีทุกอย่างนี่แหละเนี่ย อืม อ่ะ จะเป็นแซ่บแห้งหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ เพจแซ่บอีสานบายน้องนุชนะคะ ที่ส่งแบบ สินค้าอร่อยๆมาให้เราทานตั้งหลายครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรก ประจำนี่มาหลายเทื่อหลายแห้งหลาย ส่วนเทื่อนี่ก็มีอันแนวแปลกใหม่ไม่กินแซ่บ เอ้าครูมาชิมเบิ่งดูแซ่บบ่ซะ แจ่วนี่คือผ่านแห้ง แซ่บคักนะคะ ปลาส้มนี่โอ้สามตัวนี่ร้อยห้าสิบพอซื้อแต่ว่า เนื้อหรือว่าจะเป็นหมูแดดเดียว หรือว่าจะเป็น อ่า อย่างก็ ส้มหมูตอน เขาก็มีมีทั้งเก็บปลายทางและทางโอนเงินนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ